บันทึกไทยเบฟหน้านี้ ชุมชนดีมีรอยยิ้มปีห้า ให้รอยยิ้มเป็นเหมือนกับโรงบ่มเพาะอารมณ์สุขกับโครงการ
ชุมชนดีมีรอยยิ้ม
เพราะรอยยิ้มเป็นพื้นฐานของความสุข จิตใจที่ดีย่อมมีพื้นฐานมาจากความสุขด้วยเช่นกัน ตลอดระยะเวลา ห้า ปีกับโครงการชุมชนดีมีรอยยิ้ม สู่โรงเรียนที่ เจ็ด ของบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมกับช้างโมบายฟุตบอลยูนิตเพื่อสร้างรอยยิ้ม เสริมความสุขให้กับเด็กและเยาวชนทั้ง แปด โรงเรียน ที่จังหวัดกำแพงเพชร
ไทยเบฟเราเนี่ยให้ความสำคัญกับการให้นะครับ โดยเฉพาะการให้กับชุมชนเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า รอยยิ้มจะเกิดขึ้นกับชุมชนที่อยู่รายล้อมเรา โดยผ่านกิจกรรมที่เป็นเรื่องของดนตรีกีฬาแล้วก็ศิลปะครับ
เก็บเกี่ยวเทคนิคฟุตบอล พัฒนาฝีเท้าสู่การเป็นนักเตะอาชีพ ขับกล่อมเสียงเพลงแห่งชีวิต บรรเลงดนตรีด้วยจิตวิญญาณ กระตุ้นสร้างจินตนาการจากงานศิลปะ โดยทีมโค้ชจากไทยเบฟฟุตบอลอะคาเดมี่ มูลนิธิอาจารย์สุกรีเจริญสุข และสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม
ไทยเบฟเนี่ยร่วมสร้างสรรค์ชุมชนดีมีรอยยิ้ม เพราะฉะนั้น คนที่มาร่วมกิจกรรมสามารถนำความรู้ที่เด็กๆได้รับเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในชุมชนของตัวเองได้ ไปสอนให้กับหมู่บ้านนำไปพัฒนาต่อยอดให้ดีขึ้น
เพราะว่ารอยยิ้มเป็นเหมือนเสบียงของความสุข ไทยเบฟร่วมสร้างเสบียงแห่งรอยยิ้มเพื่อเติมเต็มความสุขสู่ชุมชน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน